ยู สี่สิบสี่ ว่าโดยพื้นที่ที่ทั้งสองประเทศอ้างสิทธิ์ไหล่ทวีปทับซ้อนกัน ข้อความสำคัญของ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เป็นการจัดทำความตกลงสำหรับการพัฒนาร่วมทรัพยากรปิโตรเลียม ซึ่งอยู่ในพื้นที่พัฒนาร่วมและแบ่งให้พื้นที่ที่อยู่เหนือเส้น สิบเอ็ด องศา เป็นพื้นที่ที่ต้องแบ่งเขต ส่วนข้างใต้ลงมาให้เป็นพื้นที่พัฒนาร่วม ลงวันที่ สิบแปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เป็นที่น่าสังเกตต่อไปว่า เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ และ Joint Communique ทำไมถึงต้องลงนามวันเดียวกัน คือในวันที่ สิบแปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด กัมพูชายื่นขอขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหารเป็นมรดกโลกครั้งแรก และในการประชุมกรรมการมรดกโลกปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด มีมติให้กัมพูชายื่นหลักฐานประกอบเพิ่มเติม โดยเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวข้องกับแผนที่กันชน ซึ่งครอบคลุมทั้งไทยและกัมพูชา โดยขอให้ไทยกำหนดเขตกันชนในเขตไทย ซึ่งก็คือพื้นที่ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตร เท่ากับว่ากัมพูชายังคงยอมรับว่าพื้นที่นี้เป็นของไทย สามสิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า กัมพูชาได้ยื่นเอกสารต่อศูนย์มรดกโลกอีกครั้งหนึ่ง และเสนอให้ที่ประชุมคณะกรรมการมรดกโลกสมัยที่ สามสิบเอ็ด พิจารณาในเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่เมืองไครสต์เชิร์ชประเทศนิวซีแลนด์ สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ไทยยื่นบันทึกช่วยจำให้แก่เอกอัครราชทูตกัมพูชาประจำประเทศไทย เพื่อคัดค้านการขึ้นทะเบียนมรดกโลก ทั้งนี้ได้ส่งสำนวนให้ประธานคณะกรรมการมรดกโลกทราบและพิจารณาด้วย มติคณะกรรมการมรดกโลกครั้งที่ สามสิบเอ็ด วันที่ สามสิบเอ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ให้เลื่อนการพิจารณาการขอขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหารของกัมพูชาออกไปก่อน มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นายสมัครสุนทรเวช นายกรัฐมนตรีของไทย ได้ยืนยันกับนายกรัฐมนตรีกัมพูชา ในระหว่างการเยือนประเทศกัมพูชาอย่างเป็นทางการ ว่าไทยไม่ขัดขวางการเสนอขอขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหารเป็นมรดกโลกของกัมพูชา ทั้งนี้กัมพูชาได้เสนอร่างแถลงการร่วมให้ไทยพิจารณา ซึ่งระบุว่า ไทยสนับสนุนการขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหารเป็นมรดกโลก และกำหนดพื้นที่อนุรักษ์ตามที่ปรากฏในแผนที่แนบท้ายเอกสาร ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นายนพดลปัทมา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทย เข้าหารือกับนายซกอัน รองนายกรัฐมนตรีกัมพูชา ที่สำนักงานใหญ่ยูเนสโก กรุงปารีส เพื่อหาข้อยุติก่อนการประชุมคณะกรรมการมรดกโลกสมัยที่ สามสิบสอง ที่เมืองควีเบก ประเทศแคนาดา สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด คณะรัฐมนตรีเห็นชอบร่างคำแถลงการร่วมไทยกัมพูชาและยูเนสโกหรือ Joint Communique เกี่ยวกับการขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหารรวมทั้งแผนผังที่กัมพูชาส่งให้ไทยก่อนเสนอยูเนสโก สิบแปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นายนพดล ปัทมะ ลงนามในคำแถลงการร่วมไทยกัมพูชาและยูเนสโก ว่าโดยการขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหารเป็นมรดกโลก
เจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด คณะกรรมการมรดกโลกมีมติให้ปราสาทพระวิหารเป็นมรดกโลกของกัมพูชาฝ่ายเดียว เพียงแต่มติยังไม่สมบูรณ์จนกว่ากัมพูชาจะส่งแผนบริหารจัดการและเอกสารประกอบให้ครบภายในเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ตั้งแต่มีการประกาศกฤษฎีกาให้ป่าเขาพระวิหารเป็นอุทยานแห่งชาติในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด จากนั้นเป็นต้นมาก็เริ่มมีการรุกล้ำเข้ามาตั้งรกรากในดินแดนไทยของชาวกัมพูชามาโดยตลอด จนกระทั่งมีมติให้ปราสาทพระวิหารเป็นมรดกโลก ยิ่งทำให้ประชาชนกัมพูชาบุกรุกเข้ามาปลูกบ้านเรือน ทั้งๆที่เป็นดินแดนของไทย ประเทศไทยยังคงยึดหลักสันปันน้ำในการแบ่งเขตแดนกับกัมพูชามาโดยตลอด ดังนั้นพื้นที่ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรเป็นดินแดนของไทยอย่างสมบูรณ์ อีกทั้งยังอยู่ภายใต้พระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร ชุมชนวัดหรือสิ่งปลูกสร้างใดๆไม่สามารถมีได้ เป็นหน้าที่ของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องที่จะต้องผลักดันออกไป ในทุกๆการดำเนินการใดๆของไทยหลังจากมีคำพิพากษาของศาลโลกแล้ว เป็นเวลากว่า สี่สิบเจ็ด ปี ประเทศกัมพูชาไม่เคยคัดค้านหรือมีข้อโต้แย้งใดกับประเทศไทย เท่ากับว่ากัมพูชายอมรับในอธิปไตยเหนือดินแดนเขาพระวิหารว่าเป็นของประเทศไทย รวมถึงคำพิพากษาของศาลโลกได้พิพากษาให้กัมพูชาเฉพาะตัวปราสาทเท่านั้น ดังนั้นพื้นที่ทั้งหมดยังคงเป็นของประเทศไทย
แผ่นดินของเราย่อมเป็นของเราชาติไทยไกลไกลต้องเป็นของเราชาติไทยเลือดไทยไหลล้มลงดิน ใครหมิ่นศักดิ์ศรี คนไทย ต้องมีวันสักวันให้ไทยล้างใจ อัปรี แผ่นดิน ของเรา ย่อมเป็นของเรา อยู่ดี ที่ใด ต้องเป็นของไทยอยู่ดี ถูกเชือดเฉือนไป วันใด เราย่อมหวั่นไหว ชีวิต ปัทภีแหลมทองช่วยกันคุ้มครองป้องกัน แผ่นดิน ของเรา ย่อมเป็นของเราชาติไทย ไกลไกล ต้องเป็นของเราชาติไทย เลือดไทยไหล ลมลงดิน ใครหมิ่นศักดิ์ศรี คนไทย ต้องมีวันสักวันให้ไทยล้างใจอัปรี แผ่นดิน ของเรา ย่อมเป็นของเรา อยู่ดี ที่ใด ต้องเป็นของไทยอยู่ดี ถูกเชือดเฉือนไป วันใด เราย่อมหวั่นไหว ชีวิต ปัทภีแหลมทองช่วยกันคุ้มครองป้องกัน สักวันต้องคืนกลับมา มั่นใจเถิดหนอ ขอพลี ชีวารักษาชาติไทย ชาติไทยคู่ฟ้า เลือดทา แผ่นดิน
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านพี่น้องสมัชชาประชาชนแห่งประเทศไทยพี่น้องแนวร่วม คนไทยรักชาติรักษาแผ่นดิน พบกับรายการสู้เพื่อบ้านเมืองประจำวันพฤหัสบดีกับสาระการเมืองเชิงตรวจสอบการบริหารราชการแผ่นดินการตรวจสอบการทุจริตคอร์รัปชันเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้รับการแก้ไขปัญหาโดยเร็วกับทัศนะของนายพลคนกล้าท่านพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนนะครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ครับ วันนี้ก็เปิดประเด็นให้ให้ท่านหลายประเด็นนะครับไม่ว่าจะเป็นประเด็นที่ ข่าวลงว่ามีคนไปป่วนบ้านท่าน นะครับพาดหัวว่าป่วนบ้าน ในเครื่องหมายคำพูดบรรณวิทย์ปาขวดน้ำปลาใส่บ้าน ก็เป็นข่าวที่พี่น้องประชาชนได้ฟังก็สนใจอยากจะฟังทัศนะท่านว่าท่านเห็นว่าอย่างไรนะครับแล้วก็มีคลิปของคุณชวนจากเกาะสมุยนะครับอ่านกลอนความเป็นไปของนายกไทย
ครับ ครับ
ในการที่ทำเพื่อตัวเองมากกว่าที่จะทำเพื่อประเทศชาติ
ครับ
แล้วก็หลังสุดก็คือเรื่องความจริงแผ่นดินเขาพระวิหาร ซึ่งกำลังรวบรวมกันไปที่หลักเขตที่ เจ็ดสิบสาม
ครับ
จะเริ่มต้นจากเรื่องที่ว่า มีคนไปป่วนที่บ้านท่าน แล้วก็มีพี่น้องประชาชนตั้งคำถามว่าตกลงสังคมวันนี้คนชั่วได้รับการคุ้มครอง คนดีถูกคุกคามข่มขู่บ้านเมืองจะอยู่ยังไง
ก็ อดทนฮะอย่าไปกลัวมัน
ครับ
เมื่อกี้ดูเขาพระวิหารแล้วก็ความดันขึ้น
ครับ
ไอ้ที่ไปป่วน บ้านผมเนี่ย
ครับ
มันมีผู้มีอิทธิพลหนุนหลัง
ครับ
จริงๆแล้วมันขว้างระเบิดขวดเข้ามาแล้วกระจกรถแตก
โอ้ครับ
ฮะเป็นระเบิดขวด
ไม่ใช่ไม่ใช่ขวดน้ำปลาใช่ไหม
ขวดน้ำปลาครับแต่เป็นระเบิดขวดอยู่ข้างในเพราะว่ามุมที่จะขว้างเนี่ยมันไม่มี
อ๋อครับ
ความแรงของมุมที่จะขว้างลงมาเนี่ยไม่มี
ครับ
เนื่องจากหลังคาบังประตูบังหมด ถ้าท่านขว้างเนี่ยขว้างไม่ได้ติด
ครับ
ก็ต้องขว้างลักษณะโค้งเข้ามา
อ๋อโค้งครับ
ครับก็เลยขว้างเข้ามาขวดหนึ่งขวดแล้วก็ อีกขวดหนึ่งเป็นระเบิดขวดหนึ่งเป็นขวดธรรมดา
โอ้ครับ
ขว้างเข้ามาสองอันตอนประมาณตีสี่ก็ รู้แล้วครับผมรู้ก่อนแล้ว
ครับ
ผมรู้ก่อนเพราะว่ามีการ ถูกขู่ปองร้ายหมายชีวิต
ครับ
นะครับปองร้ายหมายชีวิตแล้วก็จากคนที่ใกล้ชิดก็บอกกันเยอะ ท่านนาวากาตรีประสงค์สุนสิริก็บอกว่า
ครับ
ระวังตัวนะเพราะว่ามันมีการขู่มาแย่เหลือเกินเราก็ระวังเต็มที่นะครับแต่ว่า
ครับ
ไม่มีอะไรจะหยุดยั้งการทำงานของเราได้
ครับ
นอกจากเราตาย นะครับถ้าเราตายก็จบกันแต่ถ้าเราไม่ตายเราก็สู้ต่อไป สาเหตุ ก็เดาว่า น่าจะเรื่องแรกก็คือ
ครับ
เราวิจารณ์รัฐบาลอย่างตรงไปตรงมา ในขณะเดียวกัน เราก็วิจารณ์การทำงานของฝ่ายค้าน
ครับ
อย่างตรงไปตรงมา
ครับ
ผมไม่เคยชมคุณอภิสิทธิ์เลยเพราะยังไม่เห็นเป็นฝ่ายค้านที่ดีและผมก็ยังชมรัฐบาลไม่ได้ ยังไม่มีอะไรที่รัฐบาลทำและเกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนไทย
ครับ
ในด้านเศรษฐกิจบริหารงานมาปีเศษ มีรายได้สักสลึงไม่เข้าประเทศ
ครับ
นอกจากจ่ายอย่างเดียวยกตัวอย่างโครงการประชานิยมใช้ตังค์ทั้งหมด
ครับ
โครงการรับจำนำข้าวแถมยังจะกู้เงินไปพัฒนาระบบการขนส่งขั้นพื้นฐานทั้งที่ยังไม่มีสตังค์
ครับ
ถ้าพ่อแม่พี่น้องไม่เห็นภาพจะยกตัวอย่างให้ฟังบ้านท่านได้เลิกเนี่ย
ครับ
ท่านมีรายได้เดือนละแสนอยู่บ้านหลังละสี่ล้านท่านจะปรับปรุงบ้านตกแต่งบ้านให้สวยอีกแปดล้านมันไม่ใช่เพราะไม่รู้ว่าจะมาทำไม
ครับ
และไม่มีความจำเป็นที่ท่านต้องไปกู้เงินเพราะท่านจะใช้ไม่ได้
นั่นหมายความว่าความสำคัญจริงๆอยู่ที่รายได้ที่แท้จริงของประเทศไม่ใช่เงินกู้ครับ
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วยังออกมา เล่นลิ้นตั้งแต่นายกลงมายันกระทั่งทุกคนเลย
ครับ
มาบอกว่าส่งในชั่ว อายุคนสมัยนี้กู้จุดเฉพาะ สองจุดสอง ล้านล้านนะครับ
ครับ
ผ่อนส่งห้าสิบปีผมถามว่าพ่อมึงก็มาอยู่ไม่ทันมึงก็อยู่ไม่ทันตายหมดแล้ว
ครับ
ห้าสิบปียังแหกตาพูดมาได้ว่า ชั่วอายุเราผมอยู่ยังไงฮะถ้าอยู่ก็ปาเข้าไปร้อยสิบกว่าปีอยู่ได้ไงเป็นไปไม่ได้
ก็คือซ้ำเติมซ้ำเติมภาระให้กับลูกหลานที่จะต้อง
ใช่ครับ
ต่อรุ่นต่อรุ่นที่ต้องมารับภาระหนี้ของคนปัจจุบันครับ
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็บอกว่าโปร่งใสมีโครงการไหนที่รัฐบาลโปร่งใสบ้างนี่ก็เป็นเหตุหนึ่ง
ครับ
ที่เราวิจารณ์อย่างตรงไปตรงมาส่วนพ่อแม่พี่น้อง อาจะคิดเหมือนเราคิดต่างเรา
ครับ
เราเป็นแต่เพียงเสนอในทัศนะของเราตามการวิเคราะห์ที่เป็นไปโดยสุจริตใจก็โดนขู่มาโดยตลอด
ครับ
อันแรกนะครับ
ครับ
อันที่สอง ก็เรื่องโรงงานนรก
ครับ
ที่มีผลประโยชน์มหาศาลมีเงินหล่นถึงสี่ร้อยล้าน เนื่องจากเป็นโรงงานที่มีมลภาวะ
ครับ
ใน ระยะแรกหรือภาษาอังกฤษเรียกว่าในเฟสแรกเนี่ย